สวัสดีครับพี่น้อง ภูทับเบิกครับภูทับเบิก ครับ ฟ้าโปร่งหน่อยละ อันนี้ก็6 โมงนะ 6:30ครับ นี่นะครับบ้าน อรุณสวัสดิ์นะครับ สวยงามครับผมมีข้างบนอีกนั่นน่ะ แต่ไม่กล้าขึ้นไปเอาแค่นี้พอ <laughs> มีบนหัวเขาอีกแต่ไม่กล้าขึ้นไปนะเงี้ยเอาแค่นี้พอ <laughs> เอ๊ะไงล่ะอิจฉาสิอิจฉาสิหลานๆอิจฉาใช่ไหม นี่ปิดเทอมลุงพามาใหม่ ลุงมาสำรวจเส้นทางก่อนนะ เขามาสำรวจกันเยอะแล้วนี่เรามาสำรวจหน้าฝนใช่ไหม
ใช่
นี่หน้าฝนนะครับ เมื่อกี้นี่หมอกฟุ้งไอ้ที่ยืนอยู่นี่หนาวนะเนี่ย
เก็บทรงอยู่
แต่เก็บทรงอยู่นี่มีผ้าพันคอด้วย สั่งข้าวแล้วเดี๋ยวข้าวมา อาหารพร้อมนะ มะนาวแม่แก้วเอ้ยปังปอนเหรอ ครับนี่ มากับน้องชายนะครับเงี้ยว เรายังอยู่กัน เรายังไหลกันไปถึงนู่นนะครับเดี๋ยวเราไปถึงริมน้ำโขงนี่นะ <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเชียงคานนะครับ วันนี้อยู่ภูทับเบิกพรุ่งนี้เชียงคาน แล้วก็ต่อจากเชียงคานเดี๋ยวเราเลาะโขงลงบ้านเรานู่นเลยอุบล ศรีสะเกษ บุรีรัมย์เข้าชลบุรีจบ <laughs> โอเคนะ เดี๋ยวขออนุญาต หาอะไรทานมีความสุขกันนะ น้ำอมฤต แก้หนาวหน่อย โอเค โอ้โหรถวิ่งอยู่บนหัว รถวิ่งอยู่ข้างบนหัวเขาเลยเนี่ย <laughs> เฮ้ครับ happy happy ทุกคนดูวิวดูวิว นี่ ภูทับเบิกนะ โอเค บรรยากาศดีมาก